เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะแล้วก็ช่องวันในวันทูสี่เช่นเคยนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นช่วงเทศกาล horror นะคะเออไม่ใช่สิ
ฮาโลวีนเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมาทำ
ฮาโลวีนนะคะ
reaction
เกี่ยวกับเกมผี
horror
เกมนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
โอเค Aftermath ซึ่งอ่ะโดยส่วนตัวนะ ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้ไม่เคยเห็น
มันเป็นค่ายเล็ก
ไม่แน่ใจไม่รู้ไม่ได้เปิดอะไร แต่หมายถึงว่า มันไม่ได้เป็นเกมที่เคยมีมาก่อนแบบ Silent Hill มันไม่ได้เป็นเกมที่
อ๋อ มันเป็นใหม่ มันมาใหม
เออ มันเป็นเกมที่เราไม่รู้เราเห็นแล้วมันน่าสนใจดีเราเลยเอามา
่
เราไม่ได้เห็นหลุดที่ไหนไม่ได้เห็นอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคือแบบหัวโล่งๆ blank ๆเล่ยนะ
เรียว โล งๆ First React เลยนะ
เอ อเพราะฉะนั้นก็โอเค มาดูกันเลยจ้า
อู้เออหืม
เดี๋ยวนะ คือตัวอะไร แล้ว
Soldier, keep on marching on.
อันนี้คือได้ต้นแบบจาก
ทำไมดู
Silent Hill เหรอ
ไม่หรอกมั้งแต่ว่า
เอ๊ะ แต่ว่ามันมีความเป็นยานอวกาศ
เป็นเอเลี่ยน มีความเป็นดูเป็นเอเลี่ยน
Morning sun.
ก็ไม่ Silent Hill นะ ถ้าเอเลี่ยน
Soldier, keep on
เออไม่ใช่ Silent Hill แต่ว่าประเด็น
เออให้ความรู้สึกเหมือนเอเลี่ยน Isolation อะไรอย่างเงี้ย
Soldier, keep on marching
แขน ตัวเอกไม่มีแขนข้างหนึ่ง
เออทรหดเกินไปหรือเปล่า อ๋อไม่มีอยู่
อ๋อไม่มีอยู่ เป็นผู้หญิงด้วยหรือเปล่าทำไม
ใช่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย
แต่ไฟนี่คืออะไรอ่ะ
มันไฟคือ Silent Hill
ไม่หมายถึงว่า
ภาคที่ว่าเป็น
เออใช่ แต่หมายถึงว่าด้วยความเป็นเอเลี่ยนหมายถึงมันเป็นไฟแบบเหมือนมาตัดเนี่ยดู
เออใช่เราโอ้ใช่เอเลี่ยนว่ะ
เอเลี่ยนแบบเอเลี่ยนโคตรๆอ่ะ
Sammy? Sammy? Sam, I'm here!
เฮ้ยแบบไหน
ดูเป็นเอเลี่ยนบุกโลกที่แบบ อ่ะ ดูดีไงที่บอก แบบฟิสิกส์ในเกมอ่ะ แล้ว
มือแขนขาดเธอ
เอาเหรอ
ขาดคือขาดประมาณเท่านี้น่าเห็นไหม
เออเออเออ
อุ้ยเธอโหดอยู่นะแรงอยู่นะ
แล้วแบบว่าฟิสิกส์ในเกมดูดีอ่ะ สิ่งของดูลอยแบบดูมีมิติอ่ะ
โอ้โห
เพลงดีนะ
เพลงบิวมาก
Told you keep on marching on.
โอ้โหแล้วแบบเสียงตอนท้ายเป็นเสียงคล้ายๆเหมือน Alien Predator อ่ะ เป็นแบบเฮ้ย
โอเคนะ แต่ว่า
แนวเส้นใหม่ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่เสียง
เป็นเอเลี่ยน เรารู้เลยเราดูรู้เราแบบว่ามันคือเอเลี่ยนแน่นอน แต่ประเด็นคือ
ยังไง
เราเหมือนตัวน้องตัวเอกเนี่ย ตัวที่ออกมาจาก trailer เนี่ยกำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่ ถ้าจาก trailer นะ ชื่อว่าแซมมี่
Okay.
ซึ่งแค่นั้น ทั้งหมดที่เรารู้ แล้วรู้สึกว่าเอเลี่ยนอาจจะมาบุกโลก something คือเราไม่รู้มากไปมากมากมากกว่าที่ trailer ขายให้เราอะ คือมีแค่นี้จริง ๆอะซึ่งน่าสนใจ
ไม่ค่อยเห็น
ระบบฟิสิกส์ในเกมดูดี ดูแบบ ของลอยดูมีน้ำหนัก ดูลอยจริง เออ
ใน part ของการคนที่ดูคนอื่นเล่นเกมเนาะเรามองว่าเป็นเกมที่ใหม่
อืม
ในเส้นเรื่องใหม่ที่มันเป็นเกี่ยวกับแอ
เออไม่ดูไม่ซ้ำอ่ะ ดูไม่ซ้ำ
ดูไม่ซ้ำเอเลี่ยนเข้ามาทำ something กับ
บุกโลกมนุษย์
โลก โดยปกติแล้วถ้าเป็นแนว horror เกี่ยวกับเอเลี่ยนส่วนใหญ่มันจะไปอยู่นอกโลกกันอะไรเงี้ย
เออหรือไม่ก็แบบว่าเอาปืนไปยิงเอเลี่ยนเลย
เออหรือแบบอยู่ในยานอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือมันมา
มาโลกมนุษย์
โลกเลย
อาจจะมีเกมอื่นที่ทำมาแล้วแต่เราไม่เคยเห็นเนาะเออพูดถึงเราไม่เคยดู
แล้วก็จะพูดในแง่ของ
เออว่าเราไม่เคยเออ
มันก็คือครั้งแรกอะ
ใน ที่เราเคยเห็นอย่างเงี้ย
ดูว่าแบบเนื้อเรื่องน่าสนใจ
แต่ถามว่าน่าสนใจ ดูมันไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นแต่สิ่งที่ให้ได้เลยมั่นใจว่าเกมจะมอบให้กับเราได้เนี่ยคือ ความรู้สึกว่าเอาตัวรอด แบบ survival ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบตัวเอกเนี่ยมีความ ไม่สมอันนี้เนาะแบบประมาณว่าเขาเรียกว่าพิการแต่ว่าแขนขาดอะไรเงี้ยซึ่งยิ่งบีบรัดความรู้สึกของคนแบบ
ต้องเอาตัวรอดอะ
คนเล่นหรือคนดูอย่างเราว่าเฮ้ยเราเอาใจช่วยอะไรเงี้ยในบรรยากาศที่แบบ
คุณจะทำให้ตัวละครที่คุณเล่นรอดยังไง
โห ทั้งแบบว่าเหมือนไฟหรือว่ามีอาวุธ
นั่นแหละ
ยุคแบบว่าอุปกรณ์ไฮเทคอะไรเงี้ยแบบน่าสนใจ
คือเหมือนใน part ของตัวละครอะแทบจะมีแค่อุปกรณ์เดียวก็คือปืนที่มันเป็นปืนไอ้นี่เฉยๆแต่ในขณะที่มึงสู้กับเอเลี่ยนนะเว้ย
ที่แบบ
Okay.
ซึ่งอะ
พลังพเลิงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมึงจะยังไงวะ
เออ อืมเนาะ
อันนี้ก็น่าสนใจไปอีกแบบนึงนะเป็นเกมที่น่าสนใจไม่แน่ใจว่าเป็นค่าย
ค่ายเล็กหรือค่ายใหญ่ไม่รู้
แต่ก็เป็นเส้นเรื่องที่น่าสนใจดี
แต่ไม่น่าจะใช่แบบค่ายใหญ่อ่ะมันก็จะ
คิดว่ามันจะมาปีหน้าใช่ไหมเกม
ปีหน้าหรือปีนี้
นี้ปีนี้
ปีหน้าช่วงไตรมาสแรกหรือไม่ก็ปีนี้ปลายปีนี้แหละ
Wow.
จำไม่ได้อะ
โอเคก็
โอเค
ขอจบการทำ reaction เกมที่มีชื่อว่า
Aftermath ไว้เพียงเท่านี้
พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ